วันนี้เราได้เจอ หลานน้อยคนหนึ่งนะครับที่ได้ถือสมุดปากกามาวาดรูปอยู่ที่กระต๊อบน้อย ที่กลางนานะครับก็เลยอยากจะมาสัมภาษณ์ เพราะว่าเด็กๆหลายๆคนก็จะมีความถนัดที่แตกต่างกันบางคนก็ชอบภาษาไทยบางคนก็ชอบวิชาคณิต บางคนก็ชอบวิชาศิลปะวาดรูปนะครับ ดังนั้นเราก็ไปสอบถามดูว่าเป็นยังไง เด็กชายคนนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็อาจจะเน้นหนักแล้วก็ชอบในด้านศิลปะในการวาดรูปเป็นชีวิตจิตใจวันนี้เราก็เลยจะมา สัมภาษณ์หรือว่ามาถามไทย ดูว่าเขาชอบวาดอะไรหรือว่าเขาอยู่ที่ไหนกันนะครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเด็กชายจารุวัฒน์ครับ
จารุวัฒน์นามสกุลอะไรครับ
นามสกุล ยะแสงครับ
นามสกุลยะแสงอยู่บ้านอะไรเนี่ยอยู่บ้านอะไรเนี่ย
บ้านวังม่วง
บ้านวังม่วงตำบล เจดี ชัยอำเภอ
ใช่
อะไรครับอยู่อำเภออะไรเนี่ย
บัวเนี่ย
อำเภอปัว จังหวัดอะไรเอ่ย จำจังหวัดตนเองไม่ได้แล้วจังหวัดน่านใช่ไหมครับเนี่ย เป็นคนจังหวัดน่าน ครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ ฮะกำลังทำอะไร
วาดรูป
วาดรูปอะไรนี่ตอนนี้วาดรูปอะไรนี่เราไปดู นี่อะไรครับนี่นี่อะไรครับวาดอะไรครับ
วัด
วาดวัดเจดีย์โอ้โหสวยจังเลยกำลังจะวาดวิหารใช่ไหมครับดูลายเส้น ตอนนี้เด็กชายคนนี้อยู่ชั้นปอะไรครับ
ป.1
ป.1 อยู่โรงเรียนบ้านอะไรครับ
บ้านนาวง
บ้านนาวง แล้วชอบอะไรที่สุดที่เรียนหนังสือชอบวิชาอะไรหรือชอบทำอะไร
วิชาวาดรูป
ดูลายเส้นซะก่อนนะครับนี่ขนาดป.1 นะครับก็วาดสวยมากเลย ผู้สัมภาษณ์ตอนเป็นเด็กก็ ชอบแต่ก็ไม่ได้สวยถึงขนาดนี้นะครับนี่ขนาดป.1 นะครับนี่ ลายเส้นอะไรต่างๆเขาก็วาดสวยดีครับก็เลยอยากจะ เก็บภาพอันนี้ไว้เพื่อที่จะให้ เป็นกำลังใจ กับเด็กน้อยคนนี้นะครับซึ่งเป็น ลูกหลานของย่าชื่ออะไรนะย่าชื่ออะไรนะ
ย่าปาน
ย่าปานปูชื่อ
ปูปัน
ปูปันย่าปานปูปันวันนี้มาเยี่ยมบ้านลุงหนานแล้วก็เอาสมุดดินสอมาเล่นเขียนด้วย แล้วก็ ช่วยทำความสะอาดทำอะไรครับวันนี้ช่วยลุงหนานทำอะไร
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดแล้วได้รางวัลอะไรครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตโอ้โหอร่อยไหม
อร่อย
ไปดูอีก นี่ใกล้เสร็จหรือยังนี่ นี่เห็นไหมครับ กำลังวาดสวยมากเลย ดูความตั้งใจของเขา นี่
ถือว่าเป็นเส้นทางเลือกเส้นทางหนึ่งของเด็กชายจารุวัฒน์นะครับ อาจจะเป็นศิลปินผู้โด่งดัง ในด้านการวาดรูปในอนาคตก็เป็นได้ ก็เลยต้องการ ให้กำลังใจถ่ายคลิปนี้ไว้ เพื่อในอนาคตเราจะได้เห็นศิลปินเอก ที่โด่งดังก็ได้นะครับ
ฉะนั้นเราก็จะ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่า